48 ปี กับความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อรองรับเยาวชนในพื้นที่อำเภอหนองกี่ และอำเภอใกล้เคียง ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเล่าเรียน ด้วยความมุ่งหวังร่วมกันของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นของผู้บริหารโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อให้สถานศึกษาแห่งนี้ เป็นสถานศึกษาอีกแห่งที่พัฒนาเยาวชนให้เติบโตเป็นพลเมืองโลกที่ดี มีคุณภาพ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา จากเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 2,872 คน ครูและบุคลากร รวม 136 คน ผู้บริหารโรงเรียน 5 คน รวมทั้งสิ้น 171 คน ตราประจำโรงเรียน รูปตัวอักษรนพสีเหลือง ภายใต้คบเพลิงเปล่งประกายรัศมี ล้อมด้วยชื่อและปรัชญาของโรงเรียน สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง น้ำเงิน หมายถึงการอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข สีเหลือง หมายถึงแสงสว่างแห่งปัญญา ปรัชญาประจำโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิง ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก วิสัยทัศน์ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมระดับแนวหน้า สร้างโอกาส สร้างปัญญา สร้างคุณค่า พัฒนาทักษะแห่งอนาคต โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม แบ่งโครงสร้างการบริหารจัดการออกเป็น 4 ฝ่าย โดยมีนายชาตรีอัครสุขบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ทำหน้าที่ขับเคลื่อนและอำนวยการการบริหารจัดการสู่เป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมกับทีมบริหารดังต่อไปนี้ นางวิพัตราเทียนวัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ นางมนัญชยาแกกูล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคลและอำนวยการ นายเฉลิมพลคนชุม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ นายโชคทวีชาญชาติ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป ครูปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการประกอบด้วย นายสมศักดิ์ชาติศักดิ์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานพัฒนานักเรียน นางสายสุนีศรีทองสุข ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ นายอาคมผลาเลิศ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคลและอำนวยการ นายสุเนศบอกประโคน ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่าโรงเรียนมีมาตรฐานและคุณภาพเพียงพอ ที่จะพัฒนาเยาวชน ให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ มีมาตรฐานการดำเนินงานดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านวิชาการ 1. การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ค่ายคุณธรรมดีแฮปปี้ ค่ายสุภาพบุรุษสุภาพสตรีคนดีศรีนอพอ โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการโครงการธนาคารโรงเรียน เพื่อปลูกฝังให้รู้จักประหยัดอดออม ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการปลูกฝังให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในโครงการป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 ปี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากการดำเนินการส่งผลให้ผู้เรียนน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2. นโยบาย No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง สถานศึกษาเล็งเห็นถึงความสำคัญของนโยบาย No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง ทำให้เกิดการสร้างหลักสูตรที่สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัด ความต้องการของนักเรียนและชุมชน รวมถึงบูรณาการศาสตร์ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ให้ความสำคัญกับผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน มอบหมายงานโดยคำนึงถึงช่วงวัย ความเหมาะสม และความสอดคล้องตัวชี้วัดรายวิชา 3. การบริหารจัดการหลักสูตร โรงเรียนได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตร โดยมีคณะกรรมการบริหารหลักสูตรสถานศึกษา ผ่านความเห็นชอบโดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกระบวนการเรียนรู้วิชาพื้นฐาน ตามโครงสร้างของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในส่วนของวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภาษาเพื่อการสื่อสาร เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี รวมถึงกิจกรรมอื่น ๆ ที่เหมาะสม โดยมีเป้าหมายเพื่อการมีงานทำ พัฒนาทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิต และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 4. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนทำการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำผลมาพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการคิด การปฏิบัติ และการทำงานเป็นทีม จัดให้มีโครงการส่งเสริมนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน จัดแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีห้องปฏิบัติการที่สอดคล้องกับรายวิชา เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ นำไปสู่การพัฒนาทักษะ ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจและความถนัด การพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีระบบอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมพร้อมใช้งาน ผู้เรียนทุกคนมี user ที่สามารถใช้งานได้อย่างไม่จำกัด 5. การใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ครูทุกคนนำสื่อเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อาทิ แอปพลิเคชัน Plickers Canva เพื่อการศึกษา Seesaw Kahoot เป็นต้น ได้ดำเนินการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาบุคลากรด้านการสร้างและพัฒนาเว็บไซต์ด้วย Google Sites ให้กับคณะครูในโรงเรียนทุกคน เพื่อรวบรวมสื่อการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากทุกที่ทุกเวลา 6. การส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและแก้ปัญหา Learning Loss อย่างเป็นรูปธรรม สถานศึกษามีห้องสมุดที่เป็นแหล่งรวบรวมทรัพยากรสารสนเทศทุกประเภท รวมไปถึงสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีการคัดเลือกและจัดหาเข้ามาอย่างทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการและความสนใจของนักเรียน จัดโครงการพี่สอนน้อง เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ด้วยโครงการวันสุนทรภู่ โครงการส่งเสริมการอ่านและวันภาษาไทยแห่งชาติ โครงการแก้วกวี4นพ เป็นเวทีให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำเสนอผลงาน 7. การส่งเสริมกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาระบบการวัดและประเมินผล โรงเรียนได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน เพื่อให้ครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน นำความรู้มาวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน สร้างและพัฒนาเครื่องมือการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการวิจัยในชั้นเรียน เลือกใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัดในหลักสูตร 8. กระบวนการนิเทศภายใน สู่การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน เพื่อกำกับติดตามและนิเทศ เพื่อให้ผู้สอนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำข้อเสนอแนะไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอน นำผลที่ได้จากการนิเทศ มาพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 9. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า โรงเรียนจัดกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ ค่ายวิทยาศาสตร์ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และส่งเสริมสมรรถนะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ พัฒนาวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ เช่น Active Learning STEM Coding PBL เป็นต้น นอกจากนี้ยังส่งเสริมการใช้งานระบบ PISA Style Online Testing เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาความรู้ความเข้าใจในการทำข้อสอบตามแนวพิซซ่า 10. การส่งเสริมระบบการแนะแนวที่มีประสิทธิภาพในสถานศึกษา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานแนะแนวในสถานศึกษา มีการบูรณาการจัดหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ รายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา YC Youth Counselor มีการจัดหาพัฒนาเครื่องมือทางจิตวิทยา เพื่อนำไปส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน แก้ไข และพัฒนานักเรียนในด้านต่างๆ 11. การจัดการศึกษาเพื่อผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนได้จัดโครงการห้องเรียนพิเศษ ให้กับผู้เรียนที่มีความสามารถ และมีความสนใจในด้านวิชาการ บูรณาการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่ ใช้สื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษอย่างเต็มตามศักยภาพ
มาตรฐานที่ 2 ด้านงบประมาณ 1. การบริหารทางการเงินให้เป็นไปตามแผนการใช้จ่ายเงิน โรงเรียนหนองกี่พิทยาคมมีการวางแผนการใช้งบประมาณ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสมและเพียงพอ มีแผนการติดตามใช้งบประมาณอย่างชัดเจน การบริหารการเงินและบัญชี ได้จัดทำหลักฐานทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน หลักฐานขอเบิก รายงานเงินประเภทต่างๆ หลักฐานการรับเงินจ่ายเงินครบถ้วน ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน 3. การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ การจัดซื้อ จัดจ้าง หนังสือเรียน มีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอย่างถูกต้องตามระเบียบทุกขั้นตอน และดำเนินการอย่างรวดเร็วทันเวลา 4. การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ การจัดทำบัญชีพัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สิน ได้มีการวางแผนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการจัดทำงบประมาณ การปรับปรุงอาคารสถานที่ ตลอดจนจัดหาสื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาการศึกษา มีขั้นตอนการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโปร่งใส ตรวจสอบได้ รวดเร็ว ทันเวลา มีทะเบียนคุมทรัพย์สินถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีการบำรุงรักษาสภาพให้พร้อมใช้งาน มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี และรายงานหัวหน้าหน่วยงานทราบ มาตรฐานที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล 1. การบริหารงานด้านบุคลากรโดยยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมาย เป็นปัจจุบัน และส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ข้อมูลสารสนเทศบุคลากรของสถานศึกษาที่ถูกต้อง ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการวางแผนอัตรากำลัง และจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA กับครูทุกคน รวมไปถึงติดตามการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA อย่างเป็นรูปธรรม 2. การส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม สถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากร ID Plan อย่างชัดเจน และมีรายงานผลการปฏิบัติงานของครูรายบุคคล จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาการปฏิบัติงานของบุคลากร อาทิ การจัดอบรมการใช้ Google App ให้กับคณะครูและบุคลากร ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรได้พัฒนาตนเอง ให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ด้วยการให้ไปศึกษาต่อ ประชุม อบรม สัมมนา และศึกษาดูงานอย่างสม่ำเสมอ 3. การเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูได้มีและเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น เสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร ด้วยการยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการต่างๆ
มาตรฐานที่ 4 ด้านการบริหารทั่วไป 1. พื้นที่ปลอดภัย ได้คุณภาพตามมาตรฐาน ได้วางแผนการบริหารการจัดการสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สะอาด สะดวก มั่นคง ปลอดภัย จัดบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เป็นบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านการประสานชุมชน ได้เข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ตลอดจนสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นร่วมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ได้รับความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเป็นอย่างดี 2. ระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา มีเป้าหมาย จุดเน้น วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่กำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา สามารถปฏิบัติได้จริง มีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย วางแผน พัฒนาคุณภาพการบริหารและการจัดการศึกษา มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ICA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 95.03 อยู่ในระดับ AA สูงขึ้นจากปีงบประมาณ 2564 2.66% 3. สถานศึกษามีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สถานศึกษาได้ติดตั้งระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ให้ครอบคลุมพื้นที่บริเวณโรงเรียน มีการเลือกนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีระบบฐานข้อมูลสารสนเทศผู้เรียนรายบุคคล รวมไปถึงงานในด้านต่างๆ เพื่อวางแผนการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. มาตรฐานและหลักเกณฑ์ปฏิบัติการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐ พุทธศักราช 2561 ที่เป็นปัจจุบันและถูกต้อง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินการควบคุมภายใน มีแบบรายงานประเมินผลการควบคุมภายใน และจัดทำรายงานอย่างมีประสิทธิภาพมายังต้นสังกัด 5. การส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือและการคุ้มครองนักเรียน ให้ครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% อย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง บันทึกข้อมูลลงในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Care for All ให้สมบูรณ์ มีการคัดกรองนักเรียนยากจน เพื่อให้การช่วยเหลือในเรื่องความเป็นอยู่และด้านการเงิน นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้จัดหาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือระบบ Next School ดูแลเรื่องการเช็คเวลาเข้าเรียน บันทึกคะแนนคุณลักษณะ บันทึกผลการเรียน เพื่อความสะดวก รวดเร็ว ในการติดตามพฤติกรรมด้านต่างๆ ของนักเรียนระหว่างครูและผู้ปกครองได้อย่างดี 6. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างความสามารถของผู้เรียน เพื่อความมั่นคงของมนุษย์และของชาติ สถานศึกษาได้จัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด จัดอบรมดีแฮปปี้ ให้นักเรียนเก่ง ดี มีสุข รู้เท่าทันถึงภัยในรูปแบบต่างๆ รู้จักตนเอง สามารถแยกแยะสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเอง
จากการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ยึดมั่นในความรัก ความสามัคคี มีความสุจริต ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด คุ้มค่า ยึดประโยชน์ของทางราชการเป็นที่ตั้ง จนเกิดพลังที่เข้มแข็ง ยั่งยืน และมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ ให้มีคุณภาพสูงสุด นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษา โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม รับพระราชทานเกียรติบัตร จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในการแข่งขัน To Be Number One Teen Dancersize Thailand Championship 2023 รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ณ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิ ผ่านการพัฒนาการบริหารจัดการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐานสสวท และได้เสนอผลงาน บูรณาการแนวคิดสู่การปฏิบัติของโรงเรียน ได้รับผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ได้คะแนน 95.03 ได้คะแนนระดับ AA โครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 ได้รับโล่สถานศึกษาดีเด่นด้านกีฬา ประจำปี 2565 จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ณ สนามฟุตบอลองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับเกียรติบัตร การดำเนินการตามโครงการสวนสวยโรงเรียนงาม ระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2565 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับเกียรติบัตรผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี 2566 ได้แก่ นายชาตรี อัครสุขบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียน นางมนัญชยา แกกูล นายเฉลิมพล คนชุม และนายโชคทวี ชาญชาติ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางวิภัตรา เทียนวัน และนางมนัญชยา แกกูล รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ได้รับเกียรติบัตรตามโครงการเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปี 2566 รางวัลครูผู้สอน นายสุพัฒน์ ศรีไลลำ และนางวรินทร์พัฒน์ วิเศษเบญจกุล ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะครูโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ส่งผลงานเข้าประกวดสื่อสร้างสรรค์ความปลอดภัย จัดโดย ศูนย์ความปลอดภัย กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลดังนี้ 1. นางสาวรัศมี หลอมประโคน ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภท Popular Vote ในรูปแบบมิวสิกวิดีโอ 2. นางสาวมณีนาถ ปะวถา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภท Popular Vote ในรูปแบบคลิปหรือหนังสั้น นางวรินทร์พัฒน์ วิเศษเบญจกุล และนายสุพัฒน์ ศรีไลลำ ได้รับรางวัลพระฤหัสบดี ระดับจังหวัด ประจำปีการศึกษา 2565 คณะครูโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม 20 ท่าน ได้รับเกียรติบัตรตามโครงการเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปี 2565 คณะครูได้รับรางวัลครูดีเด่น ตามมาตรฐานวิชาชีพครู เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 34 คน รางวัลนักเรียน นักเรียนโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ ประกวดผลงานกิจกรรมทางเลือก ในรูปแบบออนไลน์ คลิปสั้น โครงการ สร้างสรรค์วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ต้นแบบการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ของศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครอง และช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเภททีม มัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ทีม The One Nest รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขัน To Be Number One Dancersize 2023 และได้เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเข้าแข่งขันต่อในระดับประเทศ เด็กชายวชิรพงษ์แซ่ฉัว ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol รุ่นที่ 13 ระดับจังหวัด ประจำปี 2566 นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง 125 รายการ เหรียญเงิน 9 รายการ เหรียญทองแดง 3 รายการ และได้รับรางวัลชนะเลิศ 46 รายการ นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับชาติ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง 30 รายการ เหรียญเงิน 5 รายการ เหรียญทองแดง 7 รายการ การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 38 ศรีโคตรบูรณ์เกม รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 ได้รับรางวัลดังนี้ 1. รักบี้ฟุตบอลหญิง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน 2. ปัญจักศรีรัตน์ได้รับรางวัล1เหรียญทอง 1เหรียญเงิน และ1เหรียญทองแดง 3. วูซู ได้รับรางวัล3เหรียญทอง 2เหรียญเงิน 4. แบดมินตัน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ซึ่งนักกีฬาโรงเรียนหนองกี่พิทยาคมทั้ง 4 ชนิดกีฬาจำนวน 36 คน ในนามจังหวัดบุรีรัมย์ได้เป็นตัวแทนไปแข่งรอบมหกรรมแห่งชาติที่จังหวัดนครสวรรค์ การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 เทียนนกแก้วเกม 1. กีฬาวูซู ได้2เหรียญทอง 2เหรียญเงิน 2. กีฬาปัญจักสีลัตได้1เหรียญเงิน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ยังคงมุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะร่วมมือพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ ให้มีมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับ ตลอดจนประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เป็นพลเมืองที่เก่ง เป็นคนดี และมีความสุขสืบไป